สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tรถส้มนะครับผมวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปดอยผาตั้ง ดูดิทุกคนเห็นไหมเนี่ยเกินเรื่องไปไหมอ่ะเนี่ยโอ้มองถนนก่อน <laughs> ว้าวเส้นทางสวยงามมากท่านผู้ชมรถไม่ค่อยเยอะนะนานๆจะเจอรถทีหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะไปเยอะปลายทาง <laughs> แต่เมื่อวานนะครับ ถนนหมายเลข3อ่ะโค้งหมายเลข3อ่ะคนเยอะมากนะฮะ อันนี้เรามาเส้นที่เลาะชายแดนนะครับ ต่อจาก ภูชี้ฟ้าเราก็เลยมาดอยผาตั้งนะครับผม เราใช้เส้นนี้ทริปนี้เราจะโรดทริปไปเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามด้วย <laughs> นะครับผม โอ้โคตรสวย โอ้ เส้นทางนี่แบบว่าเลาะ ภูเขาหน้าผาไปเลยนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:10 น.นะครับ เราจะถึงดอยผาตั้งเท่าไหร่นะแล้วจะมีที่กางเต็นท์ไหมนั่นแหละประเด็น <laughs> เพราะว่าดอยผาตั้งเหมือนจะไม่ใช่อุทยานนะครับและคืนนี้จริงๆตามแผนคืนนี้เราต้องนอนที่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะแล้วเราจองอุทยานภูชี้ฟ้าไปแล้วแต่เนื่องจากเวลาเราเหลือเยอะนะครับผมเราก็เลยมาที่ดอยผาตั้งเลยนะครับผม เพื่อที่จะไป ชมวิวสวยๆนะครับผม ไปจะสวยจริงไหมโปรดติดตามคลิปนี้แหละครับผม ทุกคนจะได้เห็นกัน วิวสวยไหมไม่รู้แต่ข้างทางนี่แบบว่าสุดยอดมือใหม่ก็มาได้รถเล็กรถใหญ่มาได้หมดครับทางดีแต่ก็ปั๊มใหญ่ไม่ค่อยมีนะ <laughs> จริงๆปั๊มน้ำมันใหญ่ๆไม่มีนะผมเติมมาจาก อะไรนะเชียงของหรืออะไรนะเชียงคำจำผิด <laughs> ปั๊มใหญ่ๆนะผมเติมปั๊มใหญ่ๆมาจากเชียงคำนะถ้าบนนี้ปั๊มใหญ่ๆคงไม่มีนะครับ ก็อาจจะมีปั๊มหลอดปั๊มเล็กนะครับก็ยังพอมีอยู่แต่ถ้าปั๊มใหญ่เลยอ่ะไม่มีนะอาจจะต้องเตรียม เติมมาตั้งแต่เชียงคำนะเพราะว่าผมขึ้นมาจากน่านนะครับ แต่เส้นทางอื่นไม่แน่ใจ <laughs> โอเคครับเดินทางกันต่อจริงๆทริปนี้เราไม่ได้รีบอะไรมากมายนะครับเราก็ยืนพื้นมาประมาณ 40-50 นะอยู่ราวๆนี้เพราะว่า เราไม่ได้อยากขับเร็วนะฮะ เพราะเราไม่ชินเส้นทางด้วยไม่เคยมา แต่ว่าทางสวย เหมาะกับการชมวิวเป็นอย่างมากนะครับ ดูดิทุกคนเห็นไหมเนี่ยเกินเรื่องไปไหมอ่ะเนี่ยโอ้มองถนนก่อน <laughs> อย่าให้ผมมองวิวเยอะนะครับเดี๋ยวล่วงซะ เดี๋ยวล่วงถนนนะฮะ เนี่ยวิวสวยจะตายนะฮะ ข้อดีของการ road trip มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ อยู่แต่บนรถ <laughs> ภูชี้เดือน อ๋อ มีภูหลายภูนะครับตรงนี้ ที่ต้อนรับบ้านผาตั้ง อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายเนี่ยเจ้า ใช่ไหม <laughs> อ่านไม่ทัน ไป เราจะกางที่ไหนดี ขอเป็นกางแบบว่า โอ้นี่ไงลานกางเต็นท์ <laughs> เหมาลานเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย นี่มีอีกเต็นท์หนึ่งนะฮะ เราไม่รู้ว่าดอยผาตั้งจะมันอยู่อีกไกลไหมนะครับ ตามป้ายบอกว่าอีก 5 กิโลนะฮะ ขับไปเรื่อยๆนะ อีกแค่ 5 กิโล เราก็จะถึงแล้ว จากที่เรารอมานาน ขับรถมาตั้ง ครึ่งชั่วโมง จุดชมวิวดอยผาตั้งนะทุกคนผมเลยมา <laughs> พอดีลืมปัก GPS นะฮะ มานี่เราขับเลยไปเมื่อกี้ ขึ้นไปอีกไกลไหมไม่รู้นะครับ ประตูสยาม 2 กิโลเมตร อ๋อ ตรงนี้เป็นด่านชายแดนด้วยเหรอ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยแล้วกัน รีสอร์ทเต็มเลยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าด้วยเนาะ เกินไปนะครับผมไปดอยผาตั้ง ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มีแดดเลย โอ้โห มีเมฆมาบังไว้นะฮะ อุณหภูมิลดหวบๆนะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะฮะ บ้านกาแฟแอนด์ฟาร์ม โอ้โห อยู่สูงเหมือนกันนะ แอดผาตั้ง ดอยผาตั้ง ตำบลปอ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ผาบ่อง อ่านถูกไหม ผาบ่องประตูสยามนะครับผม เพราะว่าตรงที่เรามาเนี่ยคือมันเลียบชายแดนของประเทศลาวแล้วนะครับ ไปไม่รู้จะมีจุดชมวิวตรงไหนบ้างนะ ขับขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรก เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปว่า ผาตั้งครั้งแรก ดีกว่า โห อากาศเย็นลงมากท่านผู้ชม จอดรถลานกลางเต็นท์ อ๋อ เดี๋ยวเราลงมากลางนี่ก็ได้ถ้าแบบไม่ได้จริงๆนะ โอ้โห สูงอยู่นะ อย่าบอกนะว่าขึ้นถึงนู่นเลยอะ ทุกคนเห็นยอดเหมือนผมไหม <laughs> เอารถจอดนี่กันเหรอ ยังไงยังไงยังไง คงต้องจอดนี่แล้วแหละ มีตลาดขายของเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้นะครับศาลา100 เมตรพระพุทธรูป150ป่าหินอยู่ เห็นไหมไม่รู้เดี๋ยวซูมให้ ก็คือไกลสุดนะครับผมที่เราไปได้ ก็จะเป็นเนิน103นะครับผมไป เดินประมาณ1 กิโล <laughs> ไปกลับก็เกือบ2 โลพอดีนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก่อนขึ้นผมขอเติมพลังก่อนนะ ด้วยลูกชิ้นกับหมูปิ้งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเปลี่ยนแผน <laughs> หลังจากที่เรากินเสร็จนะเราก็เปลี่ยนแผนซะดื้อๆเลยนะครับผมก็เนื่องจากเราไม่ได้จองที่กางเต็นท์นะครับเราก็เลยตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเดี๋ยวไปกางเต็นท์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นไปดูตอนเช้าเอานะฮะเดี๋ยวลานกางเต็นท์ผมว่าเป็นลานเมื่อกี้แหละนะกำลังโอเคเดี๋ยวไปติดต่อเขาดูว่ากางได้ไหมยังไงนะครับโอ้แค่นี้ก็เย็นแล้วนะไม่แน่อาจจะต้องขึ้นมาซื้อกางเกงขายาวอีกสักตัวนะครับผมในตลาดที่นี่นะครับมีไวน์ขายด้วยเสื้อแขนยาว150 บาทไวน์ขวดละ100สภ.เวียงแก่นโหมีม้าด้วยไปครับหาที่กางเต็นท์เมื่อคืนหนาวมากนะครับเดี๋ยวสงสัยต้องหาที่รองนอนแล้วแหละเพราะว่า ไอเย็นจากดินนะครับมันขึ้นมานี่ลานนี้ดีกว่าโอ้มีคนอื่นกางอยู่นะ โอเคท่านผู้ชมเรากางเต็นท์ไว้ตรงนี้ก่อนนะอย่างน้อยก็มีที่พัก <laughs> เหมือนจะเป็นที่พักฟรีนะครับท่านผู้ชมเป็นลานกางเต็นท์นะเพราะว่าไม่มีใครหรือเจ้าหน้าที่มาอะไรเลยหรือเขามาตอนกลางคืนอันนี้ไม่แน่ใจนะกางเอาไว้ก่อนแล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะครับตรงที่เราจอดรถเมื่อกี้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามีห้องอาบน้ำไหมเดี๋ยวขอขับรถขึ้นไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้ขึ้นชมวิวตอนเช้าเอานะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมเหนื่อยละบางทีตอนเช้าก็อาจจะสวยมั้งหรือขึ้นตอนนี้ขอคิดดูก่อน <laughs> ไปครับท่านผู้ชม เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะขึ้นตอนเย็นแทนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นนะครับผมท่านผู้ชมมีม้าให้ขี่ด้วย เท่าไหร่นะครับ300ไกลสุดนี่คือ103ใช่ไหมเขารับผมไหวไหม <laughs> อันนี้ครับเราจะขี่ม้าไปนะครับ ม้าตัวน้อย เนิน103นะครับ350 บาทไปกลับ แล้วม้าเรา จับตรงไหนครับตรงนี้เหรอ <laughs> ตอนนี้เราขี่ม้าถึง ป่าหิน ปกติเราจะขี่รถชมดอยนะครับ <laughs> วันนี้มาขอเปลี่ยนบรรยากาศขี่ม้า ตอนแรกผมก็กะจะขึ้นตอนเช้า <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวต้องรีบไปเชียงรายต่อก็เลย ขึ้นตอนเย็นแทนนะครับ อันนู้นแม่น้ำโขงใช่ไหมครับ ชายแดนลาว ขึ้นดอย โอ้มองจากข้างบนสวยมากครับ
ลงเลยครับ
นะครับ อันนี้คือยอดสุดแล้ว ดอยผาตั้งนะครับ ยอดดอย103นะครับผม อันนู้นยอดดอย102นะครับผม แล้วก็เราจะเห็นเส้นทาง แล้วก็อันนู้นเป็น แม่น้ำโขงครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศลาว สูงมาก มองจากข้างบน โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลงกันแล้วมาชมวิวแป๊บนึง นะครับ ลงแล้วเรา
แล้วไปจุมู ไป ไปนะ
ไม่ยอมไป
เหนื่อย
เหนื่อย
ใจ
ข้างหน้าเราจะเป็น102นะครับ ยอด102อันนู้นเป็นอะไรนะครับ104เหรอ อ๋อ อันนั้นต้องขึ้นรถไปเหรอครับป่าหินนะครับ
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะจูมง โอเคท่านผู้ชมสนุกมาก ตื่นเต้นอยู่เสียวนิดหน่อยนะครับผมช่วงที่แบบว่าอะไรอะเลาะเขาอะตื่นเต้นดีนะครับผมแต่ก็สนุกนะ ขึ้นไปชมวิวแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ ลงนะให้น้องได้ พักเหนื่อยนะครับ แล้วก็ลงมาเลย ไม่ได้ดูอะไรเยอะนะครับ ก็หลักๆแล้วอยากขี่ม้าเฉยๆ <laughs> อยากขี่ม้าชมวิวนะครับ ก็เราลงมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวหาข้าวกินเลยนะ จะได้กลับไปนอนพักผ่อนเลยนะครับ มีกะเพราไหมครับ ครับ เอาหมูไข่ดาวครับ มาแล้วครับกะเพราไข่ดาวของเรา ควันฉุยเลย เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ แล้วก็จะไปนอนละ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หวังว่าคงจะสนุกนะครับ เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ